มามามา กราบสวัสดี กราบสวัสดี เพื่อนๆ ทุกคนมาส่งการส่งงาน สงกรานต์กินกัน กินไปแล้วแหละครึ่งหนึ่ง น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ ร่างกาย ร่างกายสำคัญที่สุดเสมอ มีเงินมีทองก็สู้ร่างกายเรา ที่เป็น สุขภาพร่างกายแข็งแรง น้ำเต้าหู้เจ้านี้อร่อย ดูดูดู อันนี้บ่ได้ซื้อดอกของฟรี ของฟรีนะคะ แต่ว่านัวนัวพุ่นน่ะ ของของเพิ่นนัวจริงๆเด้อพุ่นน่ะ สูตรเข้มข้น โอ้ยหกหมด หกเต็มแก้วเลย ของฟรีสิบถุงละสิบบาท แต่ว่าเจ้านี้ยอมรับเลยว่าเข้มข้นดูแก้วหนึ่งยังไม่หมดเลย ยุคนี้ของแพงไปหมด ของแพงไปหมดเลย ดู เทก็ให้มันหกมันหาย ของแซ่บเด้อบอกให้ สุขภาพร่างกายก็ดีนำ กินน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ข้อยกินเบิดแล้วล่ะ <laughs> อืม อืม บอกให้น้ำเต้าหู้ของเจ้านี้เด้อ ไม่ฉุน จะหอมมัน เพราะเขาเฮ็ดจากถั่วเหลืองล้วนๆบ่มีส่วนผสมเนาะ ไปเบิ่งเขาเฮ็ดแล้วแหละ แต่จะไปถ่ายเอาเคล็ดลับมาให้เบิ่งอยู่จักมื้อแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตะเว็น บางทีก็ตีสามตะเว็นเลย ตะเว็นค่ะตีสาม อร่อย อร่อยจริงๆเด้อเจ้านี่ อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่แถวแถวอือหือ อยู่แถวแถวไอ้นี่กระทุ่มแบนจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว